มื้อนี้สิมาตำบักหุ่งกับปลาหมึกเด้อค่ะ กับหนวดปลาหมึกค่ะ หนวดปลาหมึกใหญ่ๆค่ะ เคียงก็มีบักพริก มีบักเขือส้ม บักเขือส้มบ้านค่ะ
ใส่ละบักนาวเจ้า
บ่มีค่ะ บักนาวเอาบักขามค่ะ แล้วก็บักกอกสุกค่ะ มีบักหุ่งเตรียมไว้แล้วค่ะ หุ่งกับหมึกค่ะ หนวดหมึกใหญ่ๆเห็นบ่ค่ะ เป็นตาแซ่บตาแซ่บค่ะ ซื้อมา เนี่ยสิไว้ถ้าลองกินเด้อค่ะ ลองกินค่ะ แซ่บมาแซ่บนำกันค่ะพี่น้อง พี่น้องมาตำบักหุ่งนำกันเด้อจ้ามื้อนี้เตรียมเครื่องไว้แล้วค่ะ มีบักพริก นี่ล่ะเอาเผ็ดๆเลยบักเขือส้มบ้านค่ะ บักกอกสุก แล้วก็มีหนวดปลาหมึกใหญ่ๆเด้อค่ะ หนวดปลาหมึกใหญ่ๆ เดี๋ยวถ้าแล้วแล้วสิชวนพี่น้องมากินนำกันเด้อ พี่น้องมาเด้อจ้า มากินตำบักหุ่งนำกันจ้า
ยกปลาดิโชเนี่ย
นี่มีตำบักหุ่งเน้นๆจ้า มีปลาดิบแล้วก็มีปลาหมึก
กระบะกระบะ
ลวกเด้อจ้า นี่แซ่บแซ่บ
มาอยากได้กินนะเพิ่ง
น้องจ้า
นี่ไปตามด้วยกัน
อ่ามื้อนี้มีตำบักหุ่งเด้อจ้า มีปลาหนวดปลาหมึกใหญ่ๆจ้า มีปลาดิบพร้อมจ้า
ว้า
มากับพี่อ้ายเด้อจ้า นี่ซอใหญ่รสแดงเด้อค่ะ
เฝ้ากินยาน้ำลายแตก
มามามา
น้ำลายแตกน้ำลายแตกโอ้
อย่าลืมเด้อค่ะ พี่น้อง
มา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 
มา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 เบิ่งอู้ย
อืม ว้ายจะไหลเนี่ย อืม
อืมปลาหมึกแบบ
อืม
อ๋อ อืมอืมอืม
อืม
ลองลอง ลอง หนึ่งหยอดไม่ดอก
อืม อืม
หาใส่นี่นี่เข้าไป
ตำหูเม่น ประหยัดบ่ได้ ได้ประหยัดอะไรจากคนนี้
เผ็ดตัวนี้บ่นี่นี่เอาบ่ค่ะพี่น้อง
อืม
มาได้ค่ะ มามามา
มันบ่เผ็ดมันเผ็ดตรงนั้นนะ มาไหมอ่ะ อืม อืม
อืมกลับบ้านตัว
อืม
บรรยากาศบ้านๆพี่น้องเอ้ยมากมากมันนี่มือฝนตก
เพื่อใช้ท้องหน่อยบางอย่าง กลางท้องนั่น
พุ่นพุ่นวิวข้างนอกงามงาม
ที่มันก่อยคัก นั่นอืมปลาอะไร
ฟ้าขังพี่น้องเอ้ย
อืม ก็เหมือนอากาศจะดีทำคงเผ็ดแต่ว่าเสียเนี่ยบ่เผ็ด อ้าวมีเราขาวนี่หน่อยเอาแต่เนี้ยนะที่เสียอะไรเนาะ
อีหยังมาแจ่มอีหยังมาแจ่มอยู่เนี่ยแก้วน่ะได้อีหยัง
ฮะ นั่งหน่อยโอ้ยมีแต่มีแต่เบียร์
เบียร์ตัวน่ะ วิตามินวิตามินวิตามินพี่น้องวิตามิน
เป็นบ้านเขาพรรษา น้ำปะนะ
น้ำมันนะเขาพรรษานี่เขาบอกว่าห้ามกินน้ำมันนะ
น้ำปะนะ น้ำปะนะน้ำปะนะ ว่า โอ้
เอาล่ะพี่น้องเอ้ย
กดไลค์กดแชร์นะครับนะ
อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อค่ะ
ฮะเป็นดำ Channel นะ
ช่องน้องเป็ดดำ Channel นะคะเอาพี่น้องเอ้ยนี่คือคลิปแรกของคลิปเด้อค่ะน้องเป็ดดำ Channel ค่ะ อ่า
ค่อยๆนะ
ครั้งต่อไปเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสิบ่ได้พลาดคลิปอื่นเด้อค่ะเดี๋ยวสิไปหาแนวม่วนๆพาพี่น้องไปเที่ยวเบิ่งว่ากาฬสินธุ์เป็นจังใด
ค่อย นะ ไปกดไลค์กดแชร์น้ำเนี่ย
แม่นค่ะพี่น้องเอาล่ะค่ะ
มา
อืม
งานหนาแซ่บกว่านี้บ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ